บ้าที่สุดเลย มันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ขึ้นในร้านผมได้ยังไง ดีนะที่คุณเข้าไปห้ามไว้ทัน ไม่อย่างนั้นป่านนี้แบมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ยังไงเนี่ยคุณก็ต้องบอกให้ลูกสาวคุณอยู่ห่างๆผู้ชายที่เป็นเพื่อนเขาดีกว่านะคะ ท่าทางเนี่ยจะติดต่อกับแย้มมานานแล้วด้วย
คุณคอยดูนะ ผมจะลากคอทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้าคุกให้หมดเลย โอ้ย คุณเชื่อผมไหม ถึงผมจะเป็นคนแบบนี้ ผมก็ไม่เคยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยสักครั้งเดียว ถึงแม้ว่าผมจะมีโอกาสทำเงินจากมันได้ตั้งมากมายแต่ผมก็ไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมกลัวไง กลัวว่าสักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาเล่นงานคนที่ผมรัก แซมมี่ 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 ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณนะ ผมให้โอกาส กับคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมอ แต่สำหรับคนที่มันไม่รู้จักดีชั่วแล้วก็ แบบนี้ ผมต้องใช้ไม้แข็ง